ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อ่าขอบคุณป้าติ๋วขอบคุณพี่สุรทินนะคะที่แนะนำมานะคะวันนี้เรามาพบกับเคสนะคะพบกับเคสมีคนเข้ามาเยอะหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาตัดนะคะวันนี้เราจะมาพบกับเคสที่ถือว่าสำคัญมากๆนะคะเป็นเคสที่ทานน้ำมันงาดำนะคะทานน้ำมันงาดำของเราเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะแล้วเห็นผลนะคะแล้วเห็นผลเป็นเคสในสายในในสายทีมงานของอัพแจ็คนี่แหละค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราคุยกับเขาไปเลยพร้อมๆกันนะคะ อ่าเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์นะคะ
ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ครับผมชื่อสมศักดิ์เทียมนาคครับนามชื่อเล่นชื่อเปียกครับ
พี่สมศักดิ์เทียมนาคนะคะพี่เปียกนะคะ
ครับผม
พี่เปียกหนูดูพี่ปกติมากเลยก่อนหน้านี้พี่เป็นอะไรคะ
ครับเป็นอัมพฤกษ์ครับอัมพฤกษ์
พี่เป็นอัมพฤกษ์ นานแค่ไหนแล้ว
ก็เข้าจากโรงพยาบาลก็จำไม่ได้นะหลายเดือนแล้วสามสี่เดือนแล้วมั้ง สามสี่เดือนแล้วไม่ได้แล้ว
เห็น
หลายเดือนนะ
เห็นเห็นพี่อารีบอกว่าพี่เป็นเป็นอัมพฤกษ์มาสองปี
ครับครับ
แล้วเดินเดินไม่ได้นะเดินไม่ได้มาสองปีแล้วก็นอนติดเตียงนะนอนติดเตียงอยู่ตรงเนี้ย
จำไม่ได้ หัวสมองมันมืดจำอะไรไม่ได้ไม่ทำงาน
ค่ะ นะคะแล้วก็ใช้ walker ในการที่จะช่วยเดินนะคะ
ครับผม
แล้ว มีการรักษากับหมอโดยปกติก็คือไปหาหมอธรรมดาเหมือน
ไปหาหมอทองคนที่เขานัดนะครับ
อ๋อหาหมอที่ไหนนะคะ
สมุทรปราการครับ
อ๋อหาหมอที่สมุทรปราการแต่ก็รักษามาสองปีแล้วยังไม่ดียังก็ก็ทรงๆยังไม่ได้เดินได้เนาะ
ครับมันก็
ทีนี้
ไม่ดีขึ้นเลยไปโรงพยาบาลแล้วใช่เหมือนเหมือนกับว่ารักษาเราแต่มันไม่ดีขึ้นกว่าเก่าเหมือนเหมือนเดิม
อืม ค่ะขออนุญาตหนูอยู่ใกล้ๆ
ชา ก็คือขาชามือชาก็เหมือนเดิมเดินไม่ได้เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่า มันจะรักษาได้ยังไงเราก็หมดปัญญาเหมือนกันตอนนั้น
อืมผ่านมาสองปีแล้วพี่อ่าพี่สุรทินกับป้าติ๋ว
ครับผม
ได้มาแนะนำน้ำมันงาดำให้
ครับผม
เราก็เริ่มทานไป
ครับผม
ทานไปได้ประมาณเท่าไหร่
ตั้งแต่ หลังจากนั้นประมาณเท่าไหร่ประมาณจำไม่ได้นะผม
อ๋อพี่เดี๋ยวนะคะถามพี่อารีพี่อารีคะ
หัวสมอง หัวสมองจำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นนะ
ขอเชิญนิดนึงค่ะ อ่าพี่อารีเชิญเชิญด้านนี้เลยอยู่ข้างหลังเลยค่ะ พี่อารีคะหนูไลฟ์สดอยู่นะคะหนูเมื่อสักครู่เนี่ยได้คุยกับพี่อารีคร่าวๆว่า เห็นพี่อารีบอกว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยเป็นอัมพฤกษ์มาสองปี แล้วก็จากนั้นก็มีการรักษากับหมอธรรมดาเนี่ยแต่ว่าอาการมีแต่ทรงยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เดินไม่ได้นะคะก็ยังใช้ walker ใช้อะไรช่วยเดิน
คือเดินเดินใช้นี่เดิน
อืม
ช่วยค่อยพยุง
ค่ะ
พยุงเวลาเวลาจะอาบน้ำก็ ให้ไปนั่งแล้วก็ช่วยแกอาบ
อื
แบบว่า
ม
ไม่ให้แกยืนเนี่ย
ค่ะพี่อารีเนี่ยเป็นเป็นภรรยานะคะเป็นคนที่คอยดูแลเนาะทีนี้ พี่ตอนนี้พี่เขาอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่ายังเพิ่งจะหายแล้วก็เลยต้องถามกับทางพี่ว่าพี่เขาเนี่ย เริ่มกินน้ำมันงาดำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวานะคะปลายเดือนธันวาแล้วแล้วกินไปไปไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นน่ะที่ที่รู้สึกว่าดีขึ้นเลยตอนไหน
ค่อย
ธันวาปีไหนอะหกสาม
ๆเออ
อืม
ก่อนแดงเลย
ใช่ใช่
ใช่
ค่อยๆดีขึ้นอ่ะ
ค่อยๆดีขึ้นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะที่รู้สึกว่าเห็นเปลี่ยนเลยที่มันเดินได้เลยอะค่ะ
เปลี่ยน <laughs> ไม่เคยสังเกตเลย
ประ
คือสังเกตแต่ว่า
ต้น ต้นต้นต้นปีมกรานี้เดินได้แล้วไหม
เดินได้เดินได้นะคะ
อ๋องั้นแสดงว่า ธันธันวาเนี่ยกินแต่ว่ามกราเนี่ยเริ่มเดินได้แสดงว่าเดือนเดียว
กิน ค่ะ
ใช่ไหมประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ใช่ไปปลายเดือนน่ะปลายปลายเดือน
อ่าปลายเดือนมกรานี้เริ่มเดินได้
เพราะว่าอ่า ปลายธันวาป้าติ๋วเอามาให้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทานแล้วก็ ก็เริ่มเริ่มค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นไป
อ๋อที่เห็นบอกบอกว่าพี่เขาเป็นเป็นเป็นนิ่ว
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าใช่ไหม
นิ้วออกด้วย
อ่าเป็นนิ่วเป็นอ่าเอาเดี๋ยวเอามาให้ดู
มันเลือด พอทานเสร็จแล้วมันเลือดออกมาพอฉี่แล้วมีเลือดออกมาเราก็ไม่เลยหยุดไม่ค่อยไม่กล้าทาน
พี่ อ่านี่นี่นี่
พอ มันปวด นี่คือก้อนนิ้วที่ออกมา
อ๋อนี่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 คือก้อนนิ่วนะคะก้อนนิ่วที่พี่เขาเขาฉี่ออกมาเนาะ
ที่ออกมามันเลือดมันมีเลือดเสร็จแล้วก็ มันปวดมันปวดเลยไปซื้อยาแก้ปวดมาเลยเบ่งออกมามี อันนี้ออกมาสองเม็ด
อ๋อ อืมออกมาเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้เลยอ่ะ
ออกสองเม็ดสองเม็ดครับเลือดมีเลือดออกมากับเลือด
อ๋อมีออกมากับเลือดแล้วนี่เอาไปล้างออกอ๋อค่ะ
ครับ
อันนี้ที่ที่นิ่วที่มันหลุดออกมาเนี่ย
เลือดเลือดออกมา
เดือนเดือนไหนคะเดือนมกราเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้อันนี้ ดีกว่าหายก่อนหายก่อนขาขาขวา ออกมาก่อน
อ่า คือขาขาด้านขวานี่เป็นยังไงบ้างที่ว่า
ตอนนั้นตอนนั้นมันทั้งคันและชา ที่ไปเนี้ยคัน
ค่ะ
คันและชาไปถึง มาถึงสะโพกเลย
ค่ะ
ชาจะเดินยังเดินเองไม่ได้ตอนนั้น
เดินเองไม่ได้
ตอนนั้นยังเดินออกไม่ได้
ค่ะแล้วเดินเองไม่ได้ต้องทำยังไงคะ
ก็เราไปไปไหนถ้าจะไปไหนก็มีลูกชายประคองไป
ลูกชายประคอง
ครับประคองอยากไปไหนก็ลูกชายประคองไป
อื ม ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคือนอกจากได้เรื่องของนิ่วก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับนิ้ว ครับ
ขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มันค่อยๆหายขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มันมันเกือบจะดีเกือบจะปกตินะอาจจะเหลือสักห้าเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ถูกปะ
เหรอ เหลือห้าห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ประมาณนี้ <laughs> มันก็น่าอย่างเงี้ยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หายแสดงว่าพี่เดินได้แล้ว
เดินเก่ง
ครับ
อ่างั้น
ไปช่วยกวาด
งั้นช่วยเดินโชว์ให้หน่อยค่ะ
ไปช่วยกวาดถนนด้วยนะคะ
โอ้ไปกวาดถนนได้ด้วยเอาละ
วันนั้นพวกหนู
โอ้ ลองลองเดิน
จิตอาสาลุงก็ไปเอาไม้กวาด กวาดด้วยนะเดินเก่งด้วย
อ่า โอ้นี่ค่ะ
เดินไม่ได้
เดินไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวล้ม
อ่าเนี่ยค่ะเนี่ยเดินได้แล้วนะคะ เนี่ยเคสอัมพฤกษ์อัมพาต กินน้ำมันงาดำไปเดือนเดียวนะคะเดือนหนึ่งกันประมาณเดือนหนึ่งเลยเพราะว่ากิจปลายธันวาแล้วก็มกรารู้สึกนอกเหนือจากที่
วิ่งด้วยเช้าวิ่งด้วย
เช้าเช้ามีวิ่งได้ด้วย
ครับ
โอ้โห
เดินกวาดตั้งแต่เรียกถึงตรงปาก
กวาดถนน
ตอนนี้ตอนตอนนี้ลุกมาทำขนมทำ
คลองอ่ะ
ทำขนม
คือ ทำเอาขนมเหรอ
ทำต้มต้มต้มแอร์ต้มงาดำ
อ๋อต้ม ต้มงาดำขาย
ต้มงาดำเป็นถุงขาย
อ๋อตอนนี้มาต้อง
ขาย
อ๋อตอนนี้โอ้โหขอบคุณมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอ
ถุงละสิบบาท แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ไปเพราะมันมีเชื้อ
้ โควิดนะคะอ๋อ
โควิดเขาเลยไม่ให้เดิน
โอเคถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วย
คือคือ มันยืนหลายชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง
นะคะ
มันไม่ชา
อืมค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวนะคะ
ครับผม